อี วี โตแน่นอนครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะเห็น อี วี อุตสาหกรรมนะโตสนั่นหวั่นไหวเลย ถ้าถามว่าราคาหุ้นของทั้งสองตัวเนี่ย มันจะ outperform จริงๆ ทะลุ สองร้อย วันได้ในมุมของผมนะ มันจะต้องอยู่ประมาณไตรมาสสี่
EV Car Ecosystem ในบ้านเรา แนวโน้มจะโตอีกไหม
ครับ
จะโตแค่ไหน จะโตไปเหนือไปใต้ จะโตไปในทิศทางไหนบ้างครับ ขอแบบรบกวนแบบกระชับครับอาจารย์หมู
โอเค อี วี โตแน่นอนครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะเห็น อี วี อุตสาหกรรมนะโตสนั่นหวั่นไหวเลย เพราะว่าโรงงานอีกหลายโรงงานเลยนะครับ จะเร่งผลิตออกมาแล้ว นำโดยครับ บี วาย ดี บี วาย ดี นี่คือ Build Your Dream นะครับ ของผมมัน Beyond Security นะครับคนละอย่างนะครับ
รถรถจีน
ไม่ ไม่ใช่อันเดียวกันนะครับ
ครับ
อันนั้นเนี่ยเขาสร้างโรงงานอยู่ แล้วก็จะเสร็จปีหน้านะครับ แล้วเขาต้องผลิตแน่ๆ เนื่องจากว่าเขาต้องผลิตชดเชยใช่ไหมฮะ
ครับ
ตามที่เขาได้ subsidy มา คุณ คุณ คุณนี่ก็คงทราบ
อืม
แล้วมันก็มีอีกหลายๆโรงงานที่จะทำ นะ แล้วสังเกตว่าช่วงนี้คน คนเริ่ม ถ้าคุณวิทยาลองไปถามเพื่อนๆเนี่ย หลายคนเนี่ย คนเริ่มไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจละว่าถ้าซื้อรถ อี วี เนี่ย มันจะมีอย่างนั้นไหม จะหาที่ชาร์จได้ไหม อย่างงู้นอย่างนี้ จะวิ่งได้ไกลไหม เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยคิดถึงพวกนั้นแล้วนะ คือมันเริ่มจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะ เพราะว่า
อืม
performance ของรถ ราคาที่ลงมา อะไรต่างๆเหล่านี้ มัน มันได้ถูกพัฒนาไปถึงจุดที่ ผู้บริโภคยอมรับไปแล้ว เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมมันโตแน่นอนครับ ปีนี้ผมว่าหลายหมื่นอะ ไม่แน่ใจว่าถึงแสนไหม แต่ปีหน้าเนี่ยน่าจะถึงแสน หมายถึงว่ายอดยอดใหม่ที่ขายนะครับ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย โตแน่นอนครับ ทีนี้พอหุ้น อี วี กลับมานิดนึงนะครับ หุ้น อี วี เนี่ย เราเริ่มจาก เน็ก อี เอ ก่อนละกัน เน็ก อี เอ ซึ่งผูกกันถูกไหมครับ เขาก็ทำ อี วี ที่เกี่ยวกับพาณิชย์นะ ก็จะเป็นรถบัส รถบรรทุก ประเด็นคืออย่างนี้ครับว่ากำไรในไตรมาสที่สองของ เน็ก เนี่ยออกมาดีถูกไหมครับ สามร้อยกว่าล้านนะ ของ อี เอ จริงๆก็ ก็ดีนะครับ ก็ สองพัน กว่าล้าน นะ แต่ว่า หุ้น เน็ก ขึ้น แต่หุ้น อี เอ เนี่ยลง <laughs> แต่ไม่ลงไม่ได้เยอะนะลง
<chuckles>
มันก็จะดูขัดๆกันหน่อยเนาะ
ครับ
ประเด็นคืออย่างนี้ครับว่าไตรมาสที่สาม สี่ ไตรมาสที่สามผมเข้าใจว่ากำไรของ เน็ก อาจจะไม่ได้ดีกว่าสองนะ คือสองเนี่ย เขาได้ ประโยชน์จากเงินบาทด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยหลายอย่างนะครับ แต่ไตรมาสที่สามเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงที่ เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์พอสมควร เพราะว่า เดิมเนี่ยเขาอยากจะส่งรถเมล์ สามพัน คันให้กับลูกค้ารายหนึ่งใช่ไหมครับ ให้ครบไปเลย ปรากฏว่ามันมีติดปัญหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไตรมาสสามอาจจะไม่ได้ส่งเยอะขนาดนั้น พอไตรมาสสี่เนี่ยจะกลายเป็นไตรมาสที่ระดมส่งแล้วคราวนี้ อันเนี้ยชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้ามองในเชิงกำไรก่อนแล้วกันนะครับว่าสองมาสามอาจจะ drop ไปบ้างแต่สามไปสี่เนี่ยว่าเด้งแรงเลยแล้วน่าจะแซงไตรมาสสองด้วย
อืม
อันนี้คือ next ก่อนนะครับ ถ้า อี เอ นะครับ ไตรมาสสอง สองพันหนึ่ง ไตรมาสหนึ่งเนี่ย สองพัน มากกว่า สองพันหนึ่ง นะ เนื่องจากว่าลมนะพลังงานลมมันลดลดกำไรลง เนื่องจากว่ามันเป็น season นะครับ แต่ไตรมาสสามก็น่าจะประมาณเนี้ยบวกลบ สองพัน ไม่ต่างกันมาก แต่ไตรมาสสี่น่าสนใจครับ เหมือนกันฮะ ผมว่า อี เอ น่าจะทะลุ สามพัน ล้านเลยกำไร ในไตรมาสสี่นะครับ ดังนั้นในมุมอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าราคาหุ้นของทั้งสองตัวเนี่ย มันจะ outperform จริงๆ ทะลุ สองร้อย วันได้ในมุมของผมนะ มันจะต้องอยู่ประมาณไตรมาสสี่
อืม
คือช่วงนี้มันอาจจะแบบขยับขึ้นเหมือนกันนะแต่มันอาจจะอาจจะยังไม่สามารถทะลุ สองร้อย วันได้เพราะทั้งคู่มันก็ถูกกดด้วย สองร้อย วันเหมือนกัน แต่รู้สึก Next จะจะจะเก่งกว่านะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อา ๆ ตอนนี้ต่ำเส้น สองร้อย วันทั้งคู่นะครับ
อ่าถูกฮะ
นะครับอือ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เดือนแปดเนาะ ผมมองว่าเดือนเก้าก็อาจจะเนี่ยอาจจะขึ้นไปเก่งหน่อยก็ไปชน
ครับ
สองร้อย วันนะ แต่พอเดือนสิบขึ้นเนี่ย ผมว่าทะลุ สองร้อย วันได้ เพราะว่ากำไรในไตรมาสที่สี่มันจะดีมาก
อืม
ทั้งคู่เลย
ครับ
คู่เลย
นะ
เพราะคิดว่าสิ้นปีนี้ผมเชื่อว่าทั้งคู่อ่ะมีสิทธิ์ไปเจอตรงสีแดงแน่นอนเส้นสีแดง
อืม ภายในสิ้นปีมีลุ้น
ซึ่งตอนนี้มันตั้งแต่มันอยู่ข้างบนหัวมันถูกไหมครับเนื่องจากว่ากำไรไตรมาสสี่มันจะออกมาโดดเด่นครับ
ครับ อืม
เพราะปัญหาที่ผมพูดว่าลูกค้ารายหนึ่งที่ได้รับรถโดยสารเนี่ยผมว่ามันใกล้จะถูกแก้ภายในเดือนสองเดือนนี้แหละพอจบตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเร่งตัวได้และประกอบกับอีกอย่างครับไตรมาสสามจะเป็นไตรมาสที่เราเห็นการขายรถที่ไม่ใช่ลูกค้าคนนี้เยอะขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งปกติคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าอ๋อ อี เอ ก็คงขายแต่เจ้านี้เป็นหลักแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ครับเนื่องจากเขาวางแผนไว้แล้วอยากจะให้ออเดอร์ตรงนี้เพราะเวลาผลิตเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนชนิดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะทำช้าถูกไหมคุณต้องทำแบบอย่างเดียวมันให้จบไปเลยอย่างเงี้ยแต่แผนมันอาจจะสะดุดไปหน่อย
อืม ครับ อืม นะครับ next หลักทรัพย์ Beyond แนะนำซื้อนะครับ เป้าพื้นฐานคือ สิบแปด บาท สิบแปด บาทเป็นสิ้นปีนี้หรือกลางปีหน้าครับ อาจารย์หมูครับ
ผมว่าประมาณไตรมาสหนึ่ง ปีหน้า
สิบแปด บาทนะ เอาราคาไม่เกิน สิบสอง เดือนข้างหน้าไว้ก่อนแล้วกันนะอาจารย์หมูนะ
อ่าเอาอย่างนั้นก็ได้ครับแล้วได้เลยครับ
นะครับ สิบแปด บาทนะครับ เป้าพื้นฐาน สิบแปด บาทภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้าสำหรับ Next ส่วน อี เอ หลักทรัพย์ Beyond แนะนำซื้อ อี เอ เป้าพื้นฐาน แปดสิบสี่ บาท สิบสอง เดือนนะ
ถ้าสิ้นปีน่าจะ น่าจะหกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบอะครับ
ครับ นะ สิ้นปีมีลุ้นไม่ประมาณใกล้ๆ เจ็ดสิบ นะส่วน
ครับ
สิบสอง เดือนข้างหน้ามีลุ้น แปดสิบสี่ บาทสำหรับ อี เอ มีลุ้นสิบแปด
ครับ
บาทสำหรับ Next นะครับ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ โปร แปด เดือน แปด ครับ ท่านที่สนใจครับ อยากจะเสริมปูพื้นสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่ครับ ย้ำเลยนะ ท่านนักลงทุนมือใหม่ ท่านนักลงทุนที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ แนะนำครับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Basic Technical โดยท่านอาจารย์เปรมสุข ชลทานวานิช Money Plus Online คอร์ส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ราคาพิเศษ โปรโมชั่น แปด เดือน แปด นะครับ สมัครราคาพิเศษ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้รับสิทธิพิเศษหรือแถมนะครับ เข้าไปเรียนใน Money Plus Online ศูนย์ศูนย์สี่ เนื้อหาเนี่ยแมทมาก มันเป็นหลักการกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็จะมีความรู้ทางด้านเทคนิคสำหรับคนเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะ Trend Following อ่ะ เล่นรอบใหญ่ๆอ่ะ อันเนี้ยอยู่ใน Money Plus Online ศูนย์ศูนย์สี่ แถมให้ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะ เรียนผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีนะครับ นะเชิญได้เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอแล้วก็ตามด้วย หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ นะสนใจก็เชิญได้เลย